9:30
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านด้วยนะครับผมส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Project Zomboid กัน นะ <laughs> ก็ส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนที่ไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง
ไอ้เหี้ย
ส่วนสำหรับใครที่อยากจะดูไลฟ์สตรีม นะครับสามารถที่จะดูได้ที่แฟนเพจ ลีโอโซกูนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถที่จะกดคลิกแล้วกดติดตามได้นะครับ ไลฟ์สตรีมทุกวันเวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งนะครับเปลี่ยนเวลาละจาก 2 ทุ่ม4 เอ้ยจาก 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มตอนนี้ผมยืดมาเป็น 4 ทุ่มครึ่ง
ที่เปิดฝาแล้วโอเค
โอ้ชิตแม่งซอมบี้
ดื่มก่อน โอเค แล้วก็กินอาหารหมา
แล้วมึงจะกินอาหารหมาทำไมโบกี้มึงเป็นคนเพื่อน
เอามันฝรั่งผสมเหรอ
<laughs> ไม่ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคนแม่งกินอาหารหมามึงคิดดูแล้วกันเนี่ยสัตว์
แหวะ
เออเออ
แล้วเมื่อไหร่เราจะเจอกันเนี่ยวะกี้กูถามจริงๆอะ
กูก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ย
ก็ โอ้โหถ้ากูกดออกก็คือกูก็หลุดแล้วล่ะ จังหวะนี้คือมึงต้องส่งโลมาให้กูเดี๋ยวกูจะไปหา ส่งโลมาไอสัตว์เอ้ย
เห็ดซุป ถั่วลันเตาปลากระป๋องมะเขือเทศ
ซอมบี้ ไอสัตว์ซอมบี้
เอา ข้าวโอ๊ต แล้วก็ธัญพืช ช็อกโกแลตด้วยเอามา
วิ่งอยู่กับกู ผ้าพันแผลสกปรกแล้วถอดผ้าพันแผล
เออ
แล้วก็เศษผ้า
เออ ถือเป็นมือหลัก โอเคไป
สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะว่าเกมนี้มันเล่นยังไงก็คือมึงแค่เอาชีวิตรอดนะครับแล้วก็หาของฟาร์มของไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อยู่รอดจากฝูงซอมบี้นะครับเกมนี้มันถูกสร้างมานานแล้วนะครับแล้วก็
อืม
ถูกพัฒนาใหม่ ซึ่งก็เป็นกระแสอยู่นะตอนนี้ก็คือพวกเราเกาะกระแสอ่ะบอกกี้
เนี่ยตกข้ามมันเป็นป่าอีก
ปิดหน้าต่าง ล็อกได้ป่าวะ ล็อกได้จะเป็นอะไรที่ดีมาก ประตูหลังบ้านเปิดได้ป่าวะ โอเคเปิดได้เดี๋ยวกูจะหนีออกถ้ามันเข้ามา
เออกูไม่รู้ว่ามึงอยู่ตรงไหนไงมึงส่งมาเคยมึงเคยส่งมาใน Discord ใช่ไหม
โอ้กูเปลี่ยนที่แล้วเพื่อน กระทะ มึงส่งมาให้กูอ่ะเพราะกูออกไปเดี๋ยวกูหลุด
กูก็ส่งไม่ได้เว้ย
ทำไมส่งไม่ได้
เฮ้ยหม อกลงแล้วปะ
ทำไมส่งไม่ได้
เออหมอกลงแล้ว
ทำไมส่งไม่ได้
เอากูก็จะหลุดเหมือนมึงไง
<laughs>
หนึ่งกูเล่น
แล้วเราก็ต้อง
teleport อ๋อนี่ไง
อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยบุกี้โชคชะตาฟ้าลิขิตไอ้สัส
ไม่กูรู้วิธีแล้วกูไปเจอปุ่ม teleport มาหามึงพอดีมาไป
ไอ้เหี้ยโอเคสวย เชี่ยโชคชะตาว่ะ
เดี๋ยวกูต้องไอ้นี่ก่อนเออ
เฮ้ยเดี๋ยวกันนะเหมือนกูมีมีดอยู่ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูเอากระทะดีกว่าไอ้เหี้ย
สร้างปุ่ม
<laughs> กระทะพับจี พับจีสเตชันเฮ้ยไม่ใช่ อะไรอ่ะกำลังเชิญชวนให้คนเข้าร่วมกลุ่ม คืออะไรอ่ะ
เข้าร่วมกลุ่มดิมันจะเป็นพันธมิตรกันมันจะไม่เป็นอย่างเอถ้ามึงดูอย่างเงี้ยคือมันจะไปไว้ไม่เขาเรียกว่าอะไร
ติดอ่างวะ
ไม่ไว้ใจกันอะเออ มึงเข้ายังไง
เขาแล้วกูกดใช่
โอเค
ตีเชี่ยนี่ดีกว่า
โอ้ยข้างหน้าแม่งเยอะว่ะไอ้เหี้ยริโอ
อืม นี่ หนีเข้าบ้านดีกว่าไอ้เหี้ยเข้าบ้านแล้ว
โอ้โหแม่งมีแต่ไอ้เหี้ยกางเกงในลูกเฮ้ยไอ้นั่นมีกระเป๋าข้ามันดีข้ามันดีเอากระเป๋ามันเอากระเป๋ามัน
สัตว์เอ้ย อย่าออกกันอย่าออกกัน
อืม โอ้ย
ออกกันก็ดีไอ้เฮ้ยกูโดนกัดชิบหาย
เฮ้ยหลังมึงอะหลังมึงอะหลังมึงอะ
<laughs> วู้
โอ้วิ่งก่อนวิ่งก่อน
เพียบเลยบักกี้วิ่งออกมาเร็ว แม่งเยอะจริง
ไม่เป็นไรมึงตายใช่ป่ะเดี๋ยวกูจะไปเกิดตรงมึงเอง ปึ๊บ
<laughs> อย่าลากมันมา ถ้ามันแผล
ไม่มึงก็ ฮิวไปด้วยเดินไปด้วยดิ
ว่า ตอนนี้คือไอ้เชย
มา พี่อยากได้กระเป๋าว่า
มึงก็ไปฆ่ามันดิมึงไปฆ่ามันดิ
อืม อืม
มึงไปฆ่ามันดิ
เฮ้ยได้กระเป๋าแล้วอุ้ยแม่ง
หนีไปหนีไปหนีไปอย่าลากมาทางนี้
เฮ้ยไม่ได้ว่ะแม่งเยอะอะคือแม่งเยอะมากเลยเว้ย
เยอะมากก็หนีดิรอยเหี้ยอะไรล่ะ <laughs> โอ้ยเกี้ยเข้ารั้วมากระโดดเข้ารั้วมา
มันนั่งอุ้ยโดนกัดไอ้เวน
มันจะมีบ้านอยู่อ่ะกูเข้าบ้านอะไรไอ้เหี้ย
อุ้ยอยู่ในบ้านเนี่ย
บ้านไหนมึงอยู่บ้านไหนมึงเนี่ย
เนี่ยข้างหลังมึงอะ
หลังไหนวะอ๋อ มาเข้าบ้านมาไม่ใช่มีเตียงด้วยไอ้สัตว์
เสียงกูเนี่ยแหละไม่ใช่เสียงใครหรอก
เฮ้ย อุ้ยเกือบแล้วกู
เนี่ยต้องปิดเสียงมันน่ะเสียงวิทยุแม่งไงเนี่ย แล้วมึงจะเคาะทำเปียอะไร
มันเข้าไม่ได้อ่ะกูทุบกระจกแม่ง กูว่าเดี๋ยวมันเข้ามา
เอ้ย
<laughs> กูว่าเดี๋ยวมันเข้ามา
เอ้ยต้องรีบหาของแล้วก็ต้องไปจากที่นี่ อะไรวะ
มีมะนาวสดเฮ้ยเดี๋ยวกูขอล้างเศษผ้าก่อน เศษผ้ามันสกปรกมากตอนนี้เที่ยง 20แล้วมึงมีนาฬิกาใช่ปะ
ไม่มี
อ้าวไอ้เหี้ย นึกว่าจะมีเหี้ยซอมบี้ สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาก่อนไอ้เหี้ยมึงรู้กูก่อน เดี๋ยวไอ้จักรทีละตัวอย่าอย่าอย่าไอ้นี่กัน
เฮ้ยอาจารย์แดง <laughs> อาจารย์แดง <laughs> อาจารย์แดง อาจารย์แดงมาทำอะไรอ่ะเหี้ยเฮ้ยมึงดูอาจารย์แดงดิ
ไปก่อนไปก่อนไอ้เหี้ย
เหี้ยอาจารย์แดงเฮ้ย มันมีอีกตัวอยู่หน้าต่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เชี่ยนายไม่เจ็บหรอ นายทำอย่างนั้นนายไม่เจ็บหรอ เป็นเราเราเจ็บนะ นายอย่าเอาหัวโขกไอ้สัตว์ ชิบหายละ
ชิบหายแล้วกูเนี่ยชิบหายแบบสุดขั้วเลยเนี่ย
อะไรมาจำสกงจำสแกจำสแกหรอ
เหี้ยแผลติดเชื้อกูมีอยู่สองจุดอะ
จำสแกหรอจำสแก
ชิบหายแล้วโอกูจะตาย
มันเข้ามาละ
ชิบหายแล้วโอกูจะตาย
ไม่นะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ย มึงกัดกูเหรอ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
มึงกัดกู
เดี๋ยว เดี๋ยวกูมีอย่างหนึ่งจะบอกมึงนะ
อะไร
เดี๋ยว
ไอ้เชี่ยนี่จะตายแล้วอ่ะ
ลาก่อนเพื่อนลาก่อน
ไอ้เชี่ยไม่นะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูฆ่ามึงเอง
อ่า
<laughs> เกิดใหม่แล้วว้ามาหากู กูจะปิดชีพมึงเดี๋ยวนี้แหละเพื่อน
ไอ้เหี้ย
อ้าวปิดชีพไม่ได้อ่ะอุ้ย
เอ้ยเราเอ้ยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะโรดวูดป่ะหรือว่าเราเกิดที่ไหน
เออใช่ใช่ เออ อ๋อกูก็กำลังจะตายเหมือนกัน <laughs> เออ โอ้ โอ้ยกู
ก็จะตายใช่ไหม
มึงมา โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูกลายเป็นลุงพีเลยนะถ้ากูใส่ชุดนี้ไปอ่ะ
โอเค โอเค มึงได้ไงให้กูขนาดนี้โอเคกูมอบแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย กูตาย
โอ้อะไรวะเนี่ย
กูโดนศพมึงจ้วงอ่ะกูโดนมึงจ้วงอ่ะ
<laughs> เฮ้ยอันนี้ต้องเก็บหมด
ใจเองแต่เอง
เอ้ยในนั้นมีน้ำผลไม้อ่ะโอ้ตรงนี้มีศพด้วยว่ะ เฮ้ยกุญแจบ้าน
แล้วกุญแจบ้านนี้ กด Ctrl C วิ่งเอ้ยกด Ctrl C เดิน แม่งไอ้เหี้ยโหมันดีอะสัส เฮ้ยมีดินสอว่ะ กู mark แผนที่ไว้กัน
เอาเก็บไปเก็บไปเผื่อ mark ไว้
มีนิตยสารแผ่นกระดาษ
เอาดินสอมาด้วย
ต้องเอาแผ่นกระดาษมาด้วยไหมเนี่ยกูเอามาด้วยแล้วกันเอามาเผื่อ
มีอะไร
เฮ้ยมีแบตเตอรี่นะ
ไม่แบตเตอรี่เอามาทำไมล่ะ
ไม่รู้ว่าเผื่อได้ใช้ว่ะมันบอกวงจรอิเล็กทรอนิกส์ว่ะเอ้ยกูเก็บมาแล้วกันเผื่อได้ใช้
เก็บไว้ตอนนี้เดี๋ยวเผื่อใช้ อันนี้มีปากกากับแมกกาซีน
เฮ้ยมีปากกาดำ
ตรงนี้มีห้องน้ำด้วยอ๋อเอ้ยยาแก้ปวดเอามา
หนังสือพิมพ์สอง เออเอามาเลยเอามาเลย
ตรงนี้
มันกูเห็นซอมบี้โอเคซอมบี้อยู่แถวบ้านเราตัวหนึ่ง
โอเค ลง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 
แป๊บนึง เก็บเสื้อยืดมาก่อนแป๊บนึง ผมมาฉีก เสื้อยืด
ไอ้ที่นี่ ไม่มีนาฬิกาว่ะ โอ้ไอ้เคียเดียวแม่งมีคู่มือโอ้โห
อะไรวะ
เอ้ยเอาหนังสือเก็บไปด้วย
เฮ้ยไอเชี่ยเดินลงบันไดไม่ได้ บ้านหลังนี้แม่งไม่มีอาหารที่อะไรเลย
มีตะหลิวเอ้ยมีทำครัวถือเป็นมือรอง <laughs> นี่
เฮ้ยเอามาเอากระทะมาให้กูหน่อยสิ
อืม ไอ้เหี้ยมึงเอากระทะเหรอเดี๋ยว drop ให้
โอตะหลิว
เดี๋ยวทิ้งให้อ่ะเนี่ยทิ้งอยู่ที่พื้นละ ถือเป็นมือหลัก โอเค
อ่า อ่ะเก็บดิพี่เอ้าไม่เก็บอ่ะ เอ้า
ส่ง
what เออไอ้เหี้ย
เฮ้ยตรงนี้มียาแก้ปวดกับพลาสเตอร์เอา
เออมึง เก็บมาเลย แบ่งให้กูด้วยไอ้เหี้ยเวลากูโดนอ่ะ
ไปเลยป่ะหรือว่ายังไงดี
มีลิปสติกเอามาทำไมวะ
เอามา
เอามาทาแผลอ่ะเอาลิปสติกมาทาแผล
ทำไม เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนี้เปิดได้เหรอ ตรงนี้มีอ๋อเสื้อกีฬา
โอ้โห ตรงนี้มีเต็มเลยสปาเกตตี้โบโลเนสกระป๋องเนื้อบดกระป๋องแล้วก็มะเขือเทศถั่วลันเตาเอามา กูมีที่เปิดกระป๋องละ
ไอ้เหี้ยข้างบ้านแม่งมีซอมบี้วะ
กูมีที่เปิดกระป๋องละเนี่ยกูไม่กลัว
หนึ่ง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยข้างหน้ามีรถ
รถเหรอมีกุญแจรถปะ
เออ ไม่มีดิ
ไว้ข้างนอกเดี๋ยวแม่งบัง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูอยู่ในโรงรถแป๊บนึง มีรองเท้าเฮ้ยเอ้ยในนี้มีอะไรอ่ะอุ้ยมีแฉลง
ลงรถไหนวะทำไมกูไม่เห็นมึงแล้วอ่ะ
อุ้ยมีเลื่อยด้วยอุ้ยโอ้โหค้อนอื้อหือ มันน่าเก็บไปให้หมดเหลือเกิน
กูยืนกูยืนอะไรล่ะกูจะเดินย่องไอ้เหี้ย เดี๋ยวมากูอยู่หลังบ้าน
อืม
กางเกงขาสั้นเอามาฉีกหน่อย
อืม
เอามาฉีกหน่อย
เอาตายแล้วนี่หว่า มีนาฬิกา drop ไหม
มีปะ
ไม่มีด้วย
เชี่ยไปดูบ้าน
เนี่ยข้างหน้าเนี้ยมีรถคันหนึ่งเนี่ย ข้างหน้าเนี้ย เนี่ยแม่งมีรถสภาพโอ้โหโอเคอยู่เลย เฮ้ยเข้าได้ด้วย
อ้าว ขับได้ปะ ไม่มีกุญแจ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน ไม่ขอดูก่อนเออไปที่ผู้เล่นนี่ โอ้ไม่เอ้ยแต่แม่งไม่มีน้ำมันอ่ะแต่ขอดูสภาพรถก่อนแป๊บนึง
ไม่มีน้ำมันเหรอแต่ขับได้เหรอ
เออ ขับได้ขับได้เอ้ยไม่มีน้ำมันแต่ขอดูสภาพรถก่อนว่ามันขับได้หรือเปล่า ไอ้เคียนี่มึงก็จะเข้าทำเป๊ะอะไรล่ะ โอ้สภาพโอ้ใช้ได้เลย
อ๋อมันบอกไม่มีรถ กุญอ๋อไม่มีกุญแจในของรถ
ไม่มีกุญแจกับไม่มีน้ำมัน ไปไป
โอเค
ไปตรงไหนต่อ
มันต้องอยู่ในบ้านดิวะแต่ในบ้านไม่มีเฮียอะไรเลยหรอก
เอ้ยมันมีบ้านอีกหลังหนึ่งอะข้างๆเราอะไปดูไหม
ไปดิ
รู้สึกเหมือนข้างในบ้านจะเจอดีว่ะไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เฮ้ย สัญญาณการขโมยเหรอ เชี่ย
ไปละ ไปละ ไปละ
กูมาอีกหลังหนึ่งละ <laughs> เฮ้ยเอ็นี่มีเอ็นี่มี
ยายายา
โอ้มีนาฬิกามันมีนาฬิกา
ยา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  เฮ้ยนั่นมันนาฬิกาไอ้เหี้ย
กูเราต้องเอาอะ
มันไม่คุ้มอ่ะเอ้ยแต่มึงดูดิเหี้ย3-4ตัวเลยนะเว้ยเอ้ยรอเอ้ยเอาแค่ตัวเดียวมึงจะไปเดินล่อมันทำไมเหี้ยอะไร โอ้ยเหี้ยมันกำลังเดินหันไปทางอื่นเลยเหี้ยมึงจะเดินล่อมันมาไหนเนี่ย
หลังมึงก็มีอ่ะหลังมึงก็มีอ่ะนาฬิกาหลังมึงอ่ะ
โอเคโอเคอันเอาตัวนี้แม่งเลยอืม
เดี๋ยว
อืม
กูเอาตัวนั้นแล้วกัน
อืม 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 โอเคได้ละ
วิ่งเลยไอ้เหี้ย อะไรอีแก่ อีแก่ อีแก่เฮ้ยมึงช่วยกูก่อนดิเฮ้ย
เหี้ยไม่ยุ่งไอ้สัตว์เรื่องนี้กูจะไม่ยุ่ง
เฮ้ยเฮ้ยมันเยอะ เฮ้ยช่วยกูด
ก็ใครก็ใครบอกให้มึงไปล่อมันมาล่ะไอ้เหี้ยก็กูอุตส่าห์บอกอยู่ว่าไอ้เออเห็นมันมาตัวเดียวโอเคกูไอ้เหี้ยมันก็ยังจะไปเดินล่อมันมาอีกโอ้
ี
มานี่มานี่
เฮ้ยตัวข้างหน้ามีปะวะ
ข้างหน้ามีน่ะตัวสีม่วงอะนะ น่ะสีม่วงกระโปรงไอ้ผู้หญิงอะน่ะข้างหน้ามึงอะ
เมื่อกี้มึง
ข้างๆมึงอะเออน่ะไอ้ตัวที่มันไอ้เหี้ยมึงไปไหน เออน่ะตัวนั้นแหละเออเอาเลยเอาเลย เออนั่นแหละ สวยสวยสวยเอาในนาฬิกามาเอานาฬิกามา
แป๊บนึงแป๊บนึง
มาเดี๋ยวตัวนี้กูจัดการเอง
โอเคกูเก็บกัน
อืม
โอเค
โอเคไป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 วิ่ง
ได้ละ 4:50ว่ะ เข้าบ้านหลังนี้ด้วยว่ะ
บ้านนี้มันจะเปิดได้หรอวะ
ได้
ไม่ดีต้องเรียกว่ามันจะมีสัญญาการขโมยอีกหรือเปล่า แม่งแย่มากเลย
โอเคไม่มี
ไม่มี
ปิดประตูเดี๋ยวยุงเข้าปิดประตูเดี๋ยวยุงเข้าไม่มีทีวีวะ
ประตูด้วย เปิดเปิดเปิด
ไม่ดูทีวีได้
มีดินสอกับปูนแมกกาซีน
ระดับเสียงระดับ 2
โอ้มีคู่มือ เอ้ยคู่มือปฐมพยาบาลว่ะ
เอาช่องทริปเปิล
เอามาด้วยละกันเผื่อใช้แต่เหี้ยอยากได้กระเป๋าว่ะ เอ้ยแต่ขอดูแมปก่อนนี่อุ้ย
อะไรอะมันดูไม่ได้หรอหรือว่าไงวะ
เรา เราไม่ดีเราเกิดตรงไหนวะโอ้ เราเกิดอย่างไกลจากจุดเก่ามากอะ มีนิตยสารด้วยว่ะไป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 
เสียงมันอยู่แถวไหนวะ
แป๊บนึงแป๊บนึงขอหาห้องน้ำแป๊บ
ใช่ไหม ใช่ไหมอยู่รอบทิศเลย โยเทป โอกี้มันมาเยอะมากเลยนะเพื่อน
เออเดี๋ยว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 แป๊บนึง
เฮ้ยยาฆ่าเชื้อ
เฮ้ยเอ้ยยาฆ่าเชื้อเอามามามา
กูขอละกัน ขอเก็บไว้หน่อยผ้าพันแผล
ผ้าพันแผล โอเค
เก็บกด
ไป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 
ออกตรงนี้แล้วกัน นี่ปิดประตูเดี๋ยวยุงเข้า
แม่งมาละ ไม่แปลกใจเลยที่แม่งผีแม่งมาไอ้เหี้ยใครแม่งเปิดไอ้นั่นค้างไว้ไงเฮ้ยข้างหน้าอะไรอ่ะ
มีรถว่ะ
มีรถด้วยเหรอ
เออเนี่ย
ไหน ไหนวะโอ้รถกระบะ
อันนี้มึงไม่ได้เอาตาแมวมาเหรอหรือว่าไง
เฮ้ย ไม่ได้เอามา
ไอ้เหี้ย
แต่เดี๋ยวกูขอดูก่อนว่ามาสภาพเป็นไงบ้างอุ้ยสภาพดีแต่เอ้ยมีน้ำมันด้วย
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
ขึ้นได้ขึ้นได้
เนี่ย
ขึ้นไม่ได้เหรอก็ทุบแม่งเลย
ทุบเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจัดการเอง
ทุบไงวะ ทุบไงอะฮะ อ๋อมึงเป็นโจรนี่หว่าไอ้เหี้ยเนี่ย
ฮะ
ไอ้เหี้ยมันบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีใครบางคนนั่งอยู่ที่เบาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอต่อ
เฮ้ยเข้าได้แล้วเฮ้ยแต่มันจะขับได้หรือเปล่าเพราะไม่มีกุญแจนะเว้ย
ไม่กูต่อสายตรงอยู่กูต่อสายตรงอยู่
เชี่ย
เดี๋ยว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 
ไอ้เชี่ยเราจะขับชนซอมบี้ <laughs>
เออ สาย สายตรงสายตรง
ขับชนซอมบี้
อะไรเดี๋ยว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  ต้องมีกุญแจหรือทักษะ ไอ้สัตว์
ใช่มันต้องมีทักษะก่อนอะ
เออว่ะกูไม่ได้เล่นโจรนี่หว่าไอ้เหี้ย
<laughs> เรียบร้อย
ซอมบี้เหี้ย
ล้มไปไอ้หนุ่มหน้ามนคนขอนแก่น
อืม เอามีดนัดเดียว
ยี่ ขอนแก่น
<laughs> เออ
เหี้ยแม่งเยอะว่ะจะเอาไงดีวะลีโอเราจะเดินต่อหรือว่าจะ
เออ
เพราะว่ากูรู้เลยว่า
เดินต่อหาบ้าน เดินต่อหาบ้านแล้วกูจะได้จบคลิปกูจะได้ปิดคลิป
เฮ้ยไม่ต้องปิดคลิปดิมึงเล่นนอกรอบอะไอ้เหี้ย
ก็นั่นแหละเดี๋ยวปิดคลิปแล้วกูก็ค่อยเล่นนอกรอบต่อ
อันนี้มึงอัดคลิปเหรอ ไอ้เหี้ยมึงอัดคลิปเหรอเนี่ยไอ้โอ้
ไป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 
เออ
เฮ้ยข้ามจริงเหรอ
ไอ้เหี้ยแล้ว โอ้โห
เออเข้ามาเถอะ โอ้นี่เลยตรงนี้เลยที่กู
เฮ้ยมันเยอะไม่ใช่อะไรหรอก มึงเห็นข้างหน้าไหมน่ะ
เดินมาหาพวกมึงแล้วกูหลง
<chuckles>
เฮ้ยมึงเข้ารั้วมาก็ได้ไม่เนี่ยมึงเดินตามไอ้นี่ไปอ่ะ
เนี่ยโดนเหล็กดูดอะโดนเหล็กดูด โดนเหล็กดูด
ไอ้เหี้ยแต่ทางข้างหน้าแม่ง
โดนกีดูดเหรอ
เหี้ยแม่งเยอะว่ะอ้าวทำไมไฟ
โอ้ กูอยาก กูอยากเข้าอันนั้นนะกูอยากเข้าไอ้ดับเพลิงอะ
อย่าเข้าไปในใจเธอนะ
สถานีดับเพลิงเหรอ ไอ้เหี้ยมึงดูซอมบี้ไอ้เหี้ยแม่งมาเป็นขโยงเลยนะ
ถ้าเรามีรถเราสามารถที่
เออพันเลย
เราน่าจะขับชนมันได้นะ
ชนได้เอ้ยแต่อย่าชนแต่อย่าขับชนหน้ามึงขับเป็นวงกลมอ่ะไอ้เหี้ยนั่นแม่งได้ผลสุด
<laughs> ซอมบี้จะกระชากมึงออกจากรถอะไอ้เหี้ย แม่งข้ามมาแล้ววะ มันข้ามมาแล้ว
มาใช่เหรอวะ
เออมันข้ามมาแล้ว
เออใช่แม่งข้ามมาแล้ว
เชื่อเราเดิน
เราต้องรีบไปเหี้ยเราต้องรีบไป
เดี๋ยวไปนู่นดีกว่า
แต่ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวกูดูแมปแป๊บ เราอยู่ตรง เหี้ยโอ้โห ไม่มีอะไรดีเลย
นี่เราสำรวจมาสักขนาดนี้แล้วเนี่ยแต่ทำไมกูไม่เห็นจุดตัวเองในแมปวะ
ไม่มีอะไรดี
The fuck
กูเห็นไง
กูไม่เห็นไงประเด็นคือ
ไอ้นี่เพอเจอร์
ถ้าเป็นแผลสกปรกละ เพื่อนเลือดกู เลือดกู เลือดกูเลือดกูไหล อ้าพันแผลกันโอเค
โอ้เฮ้ยข้างหน้ามันมีเหมือนอะไรวะ
ฮะ
เหมือน
เฮ้ยฝูงซอม
เหี้ยเหมือนฟาร์มอ่ะ
ฝูงซอม ว่าเราไปถนนดีกว่าไปถนนดีกว่าโอเค
ถนนเหรอ
อืม ข้างหน้าแม่งฝูงเต็มเลย
เหี้ยแม่ง เออเอ้ยแต่มันเดินไปทางนู้นไง
ใช่ ข้างหน้าเราก็มีวะเฮ้ยโห เชี่ย
ไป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 
มึงดูนู่นเลย
อะไรอ่ะโอ้ยเหี้ย
<laughs> เนี่ยแล้วกระโดดวิ่งวิ่งแล้วกระโดดข้ามรั้วไปดีกว่า
เหี้ยเฮ้ยเร็วข้างหลังกูไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย ข้างหน้าเต็มเลยสัตว์
อืม อืม
เชย
ตายไหม
ไม่เคยรู้สึก
ไม่ตายเหรอ
อืม
ไม่ตาย
อะไร อะไรมึงต้องการอะไรจากโลกนี้
ไม่ตายเหรอ
มึงต้องการ
เอามีดมา
อะไร
ตายแม่งพังเลยเหี้ย
มึงต้องการอะไร อืมมึงต้องการอะไร เฮ้ยมีนาฬิกาเสื้อคลุมหนัง ซอมบี้
เหี้ยกูโดนกัดเอ้า ขี้ไก่แล้ว
อืม
เหี้ยดีโอแม่งก็ไม่บอกกูเลยเหี้ยแม่งเอ้ย
อะไรกูไม่เห็นนะกูโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เชื้อกูถูกกัด
โอ้ยนั่นไงโดนกัดอีกแล้วแม่งเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย กูฆ่าเชื้อยาฆ่าเชื้อยาฆ่าเชื้อ โอเค
ก็เหี้ยอะไรยาฆ่าเชื้ออื้อหือ
กูมียาฆ่าเชื้อ
กูไม่มีเลยเนี่ยกูโดน
อ้า เออ เออ เออ
อืม อืม
โอ้
อืม
เมื่อกี้
ไอโอไม่ชอบบวกอ่ะเฮียโอไม่ชอบบวก
เหี้ยแม่งชอบ
ยาฆ่าเชื้อ กูมียาฆ่าเชื้อกูแล้วกูมีเศษผ้ากูพร้อมที่จะผสมผสาน
แล้วมึงปล่อยให้กูบวกกับซอมบี้เนี่ยนะ
<laughs> เออมึงก็วิ่งมาดิมึงสู้ไม่ได้มึงก็วิ่งมา
วิ่งก็เหี้ยแล้วกูวิ่งไม่ได้ก็ตามที่ผิดพลาดไอ้
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง <laughs> ไอ้เหี้ยนี่แม่งปุ่มชิปมีปัญหา <laughs> มึงไม่ซื้อคีย์บอร์ดใหม่หรอวะ ไอ้เหี้ยไป
ไม่ใช่ไม่ใช่คือกูวิ่งไม่ได้เพราะว่าแผลกูมันเป็นไอ้นี่ แล้วมีดกูก็พังไปแล้วด้วยเวรไงล่ะ
เข้าบ้านเถอะ
เหี้ยทิ้งก่อนเลยสัตว์
รีบหาทางเข้าบ้าน
โปยาว
เมื่อกี้เลือดกูโลมาก
อีกแม่งเลยเหี้ย
เลือดกูโลจัดๆแล้วตอนนี้
แล้วมึงคิดว่ากูไม่โลเหรอ
<laughs> เมื่อกี้มันกำลังเดินตามตูดมึงมาอยู่อะ
ระวังโดนนะ
โอ้ย
โดน
เฮียนี่แม่งไม่เอาตาแมวมามันเลยไม่เห็นไกล
เหี้ย
เออแม่งเอาตาไก่อะ
<laughs>
เดี๋ยวกูพันแผลแป๊บไอ้เหี้ย
ตาไก่
เนี่ยมันมาเต็มเลยเนี่ย
ถ้าเอาตาไก่มา
เดี๋ยวดิขอพันแผลแป๊บนึงอีกครั้งเดียวโอเคครบแล้วไป
เอาตาแมวมาไม่ต้องพึ่งไฟฉายอ่ะไอ้เหี้ย
กูไม่ได้เอาตาแมวมาไงกูเอาไฟฉายมา
กดแม่ง ไอ้เหี้ยตอนตีสองตีสามไม่ยังมืดเลย
เนี่ยเที่ยงคืน40แล้วน่ะแย่อยู่ไร่ข้าวโพดนี่ฮะ
เหี้ยโอ้โหไรข้าวโพดแม่งอย่างเยอะอะ
นี่แหละคือที่ที่กูมาแล้วกูบอกเอ้ยมึงอยู่ไหนกันน่ะ
อืม
บีเว
อืมเอ้ยข้างหน้าเอ้ยข้างหน้าเหมือนมีบ้าน
ไม่ใช่บ้าน เอ้ยใช่
ไม่ใช่บ้านก็เหี้ยแล้ว ไม่ใช่บ้านก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์
<laughs> ว่าเราพักที่นี่ก่อนดีกว่าไอ้เหี้ยกูเหนื่อยมาก
เออนั่นน่ะดิ
นั่งพักก่อนดีกว่า
เหนื่อยใจอ่ะ
เออ เฮ้ยข้างในเฮ้ยข้างในไม่มี
อะไรวะเหรอ
เฮ้ยเปิดไม่ได้
ยาก่อนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งมีเสียงทีวีเปิด
เปิดเปิดไม่ได้เหรอ
สวัสดี
ไอ้เหี้ยข้างหลังไม่มีซอมบี้ด้วย
ไหนอะ
นั่นน่ะ
ใครแม่งทุบพี่อะไร
เดี๋ยวตรงนี้มีหน้าต่าง
ถ้าทุบใจเธอ
โอเคตรงนี้เปิดได้โอเค
เอ้า
ชึบ
<laughs> เข้ามาเข้ามาปิดประตู ปิดหน้าต่าง
เรียบร้อย
โอเคกูว่าเราพักก่อนดีกว่า
อุ้ยก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์ข้างในแม่งเสือกมีอีก
มึงไม่หาบ้านอยู่วะ
อุ้ย เฮ้ยปิดทีวีเฮีย
นี่
โอ้โหแม่เสียง
<laughs>
อย่างดังเลยสัตว์
โอเคปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วเฮ้ยมีอีกซอมบี้มีอีก
มากิมลองเล่นคนเดียวดิ
อืม
เอากูก็ปกติอ่ะคือกูปกติไปแล้วอ่ะ
อืม อืม
เราเล่นคนเดียวให้ช็อกตายเลย
เชี่ยมันเข้ามาทางหน้าต่างอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยหน้าต่างแม่งอื้อหือ
มันทุบหน้าต่างมันทุบหน้าต่าง
อื้อหืออื้อหืออื้อหือลีโอมึงเห็นอะไรข้างหลังกูไหม ไปแหละ กูไม่อยู่แล้วกูไปแหละ
กูก็ไม่อยู่เหมือนกัน
ไปหา
<laughs> กูก็ไม่อยู่เหมือนกัน
เหี้ยกูไปแหละ
<laughs> ไอ้เหี้ยโบกี้มึงทิ้งกู
ฮ่า
ไปแหละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มอกี้มาอยู่แล้วนี่
อุ้ย
กูก็ทิ้งมึงเหมือนกันนะ
ที่มึงยังทิ้งกูเลยอ่ะมึง
กูก็ทิ้งมึงเหมือนกันนะ
โอ้ยมึงอ่ะ ไม่กูนี่อย่างนี้เลย โอ้ยเหี้ยเสร็จพระ
โบกี้ไม่ได้
เออ ไอ้เหี้ยไฟฉายกูพังไอ้เหี้ยงานงอกแล้ว
สัตว์เอ้ยกูว่าเราตายมึงเอาโหมดที่อะไรมาเนี่ย
ไม่ได้เอาไม่มันสุ่ม
very hard ไอ้สัตว์เอ้ยมึงจะเอาสุ่มมาทำไมวะไอ้สัตว์เอ้ย
เหี้ยแม่งเยอะว่ะ
นี่แหละ โอ้โหข้างหน้าแม่งเต็มเลยไอ้เหี้ย
ใช่
อืมเอ้ยเที่ยงคืนแล้วไอ้เหี้ย ไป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  แล้วแม่งทำไมต้องมาเดินพร้อมกันวะไอ้เหี้ย
<laughs> ข้างในมีศพ ถ้าในนี้มันเข้าได้แล้วไม่มีซอมบี้รู้ก็โอเค
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
แล้วทำไมเธอต้องทำอย่างนั้น
สี่
เฮ้ยเข้าได้
ไอ้เหี้ยเปิดไม่ได้
ไม่
ตรงนี้เปิดได้ปะวะ เหี้ยเปิดไม่ได้เอ้ยข้างในมีศพด้วย
มันมีซอมบี้ยืนขวางประตูมึงอยู่อะ
<laughs> เฮียเนี่ย
เอ้ยแล้วเอ้าไอ้เหี้ยกูเดินออกไปได้เอ้า
เปิด
Oh my gosh
อืม
Oh my gosh
โอ้ my gosh
เอาบอกกี้มึงอยู่ไหนอะ
กูกำลังเข้าแป๊บนึง
อืม
เดี๋ยว
อืม
ใครแม่งสู้อะไรอยู่ข้างในบ้านวะ ไอโอมึงอยู่ไหนเนี่ย
อืม อืมกูอยู่ในบ้าน ในบ้าน
กูอยู่ในบ้านเนี่ย
ไอโอเตรียมชิ่งอ่ะไอ้เหี้ย
ปิดประตูดิปิดเอ้ยปิดหน้าต่าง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 
อ๋อเนี่ย ปิดดีปิดดีปิดดี
โอเตรียมชิ่งหนี
เออ
หนีสาว
มันมาแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ย
มีปืนลูกซองกูอยากยิงมาก <laughs> มันไม่ตายแค่นี้มันไม่ตาย เจสันเหรอ เจสันเหรอมึงอ่ะ มักกี้ ข้างหลังมึง
อืม
อุ้ยเหี้ยแรงใดสัตว์
มีดเดินป่า
ตายแล้ว
ถือด้วยมือหลัก เข้ามาถือกัน ขอล้างผ้าพันแผลได้ไหม ขอผ้าพันแผล เชี่ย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 แผลฉีกขาด เลือดไหลด้วย
ลาก่อนเอโอ
มันเข้ามาแล้วหัวกี้ หัวกี้
เดี๋ยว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 แป๊บนึง ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูมีมีดเดินป่า
ก็ช่วย กันให้กูหน่อยดี
กูมีมีดเดินป่า นี่ไง ไม่ต้องกลัว โอ้โห เยอะเกิน เยอะเกิน อันเนี้ยเยอะเกิน อันเนี้ยเยอะเกินแล้วหัวกี้ เฮ้ย หัวกี้ มึงยืนนิ่งอ่ะเฮ้ย
เดี๋ยวดิ กูไอ้นี่อยู่เฮ้ยไอ้เหี้ยกูวิ่งไม่ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงไม่ดูว่ะ
ไม่คือกูวิ่งไม่ได้เว้ยเนี่ยกูตายเลยไอ้เหี้ย
โอ้ ยโอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
มึงไม่หาบ้านอยู่วะเหี้ย
ไอ้กูอยู่ในบ้านคือกูจะเออเคลียร์
ไอ้เหี้ย
หาบ้านกลางป่าหาบ้านกลางป่า
ไอ้นี่เว้ย โน้ตบุ๊กใช่ไหม
กูตาย
เออรถวัวเลยไอ้เหี้ยบ้านกลางป่า
กูตายอะไร
มาเดี๋ยว
ปลอด
เหี้ย
กูเอาอาชีพโจรแม่งเลย
เอาละครับ เอาละครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ
ไอ้เหี้ย
แล้วก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า